สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเป้ลืมบอกลูกค้าไปนะครับว่าพอดีเพิ่งเช็คเมื่อกี้นะครับพรุ่งนี้วันแรงงานนะครับไปรษณีย์หยุดส่งของวันนะครับผมก็เดี๋ยวจะส่งของให้เป็นวันพฤหัสแทนนะครับลูกค้าคนไหนที่จะให้ส่งของวันพฤหัสนะครับก็ต้องโอนเงินมาพรุ่งนี้นะครับผมก่อนวัน1วันนะครับผมว่าจะจัดแพ็คของส่งให้นะครับผมก็ เมื่อวานที่บอกว่ามีสิวนะครับนี่1เม็ดนะครับขึ้นยุบแล้วก็ยังมีเป็นรอยอยู่นะครับ เมื่อกี้เพิ่งออกไปหาอะไรกินมานะครับเดี๋ยวก็ อาบน้ำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะล้างหน้านะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ล้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับ ขายของนะครับตลอด อย่าเพิ่งรำคาญนะครับก็จะขายอะครับ <laughs> cherizte นะครับโฟมล้างหน้า cherizte เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับ ก็ทำให้หน้าตาสว่างใส ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นหน้าสดๆของเป้แล้วครับ ปกติก็สดนะครับนี่ โฟมล้างหน้า นะครับ ตัวโฟมล้างหน้านะครับก็ช่วย เอาให้หน้าสะอาดนะครับกระจัดคราบสกปรกบนใบหน้าครับได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับผมก็ ไม่ระคายเคืองนะครับเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยครับ ผลิตภัณฑ์ของ cherizte นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีอย.นะครับก็เหมาะกับทุกสภาพผิว ราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่สูงมากนะครับก็ คุ้มนะครับคุณภาพที่ได้มานะครับ มีหลายคนอาจจะรำคาญนะวันๆไปอัพคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับไปก็อัพไปครับอนาคตแก่ไปลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยครับ มันได้ดูความเกรียนของบรรพบุรุษมันนะครับว่าเป็นยังไงครับ จริงๆแล้ว Facebook เนี่ยครับกับ Socialcam นี้ก็สร้างขึ้นมาก็ดีนะครับก็ทำให้เรา เก็บ ความทรงจำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไว้ใน Facebook นะครับภาพก็ไม่หายนะครับ พื้นที่ก็ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือนะครับก็ซื้อมาสมมติ iPhone อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ซื้อมาก็ใช้เป็นประโยชน์ให้คุ้มนะครับก็ซื้อมามีกล้องชัดถ่ายรูปอัพลงเก็บไว้นะครับ สมัยก่อนนะครับกว่าจะมี กล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอ้โหลำบากหลายตังค์ครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เกือบทุกรุ่นนะครับก็มีกล้องถ่ายรูปก็ ถ่ายอัพกันเข้าไปครับเดี๋ยวพอตอน เป็นไรไปนะครับก็ กะว่าจะมาเรียงครับ เป็นกรอบใหญ่เลยนะครับใส่เข้าไปคงสวยงามน่าดูนะครับแปลกประหลาดครับไม่เอาเดี่ยวๆเดี่ยวๆรู้สึก ตึงไปครับหน้าตรงไม่ไหวนะครับ ก็คงจะเอาหลายๆรูปเรียงกันดูตั้งแต่เกิดยันแก่เลยครับยันตายเลยนะครับว่ารูปจะยังไงครับ วันนี้นะครับก็เป็นหน้าสดของเป้เลยนะครับมีรอยสิวนะครับไอ้รอยๆตรงนี้ครับมันเป็นรอย ที่ตอนรถคว่ำอะครับผมก็เนี่ยมีรอยมันยังมีบ้างนะครับไม่แต่มันก็คือไม่มีสิวนะครับมันจะเรียบเนียนแต่มันก็จะเป็นรอยด่างดำที่ รถคว่ำตอนนั้นครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเราไปดูในรูปโปรไฟล์ก็จะมีที่เป็นรูปรถคว่ำเลยครับหน้าแหกนะครับว่าเนี่ยมีรอยแผลเป็นอยู่ที่ไหล่นี่ครับ ไม่หายนะครับผมกับที่หน้ามีนิดหน่อยที่หน้าจะเป็นแค่รอยปื้นนะครับหน่อยนึงนะครับ ก็ นี่คือหน้าสดสิวมีเม็ดเดียวนะครับทั้งหน้าตอนนี้ก็คือหัวสิวไม่มีนะครับยุบแล้วเริ่มยุบแล้วแต่มันก็ยังเป็นรอยแดงอยู่นะครับ เอาครีมcherizteโปะนะครับก็ช่วยได้ โอเคเดี๋ยวยังไงเป้ขอตัวไป เช็ดหน้าแล้วก็ทาครีม แล้วก็นอนก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปนครปฐมต่อนะครับกลับมหาลัยนะครับพอดีตอนเย็นมีปาร์ตี้ที่บ้าน อาจารย์ที่ปรึกษานะครับก็ต้องแวะซื้อกุ้งที่บางเลนนะครับเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับเผา ไปร่วมปาร์ตี้กับเขาด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไงเป้จะมาอัพ Socialcam กับ Facebook ลงวิดีโอลง Facebook ให้เพื่อนๆชมใหม่แล้วกันนะครับผมโอเคไงคืนนี้ก็ฝันดีแล้วกันครับบ๊ายบาย